บาทเดียวก็ทำบุญได้ ให้อานิสงส์มาก ทำ1 บาทได้บุญมากเท่าทำ10 ล้าน เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นเรื่องของบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ มีคำกล่าวไว้ว่า ทำบุญด้วยเงินจำนวนมากได้บุญมาก คำกล่าวนี้ท่านคิดว่าเป็นจริงหรือเปล่าคะ หลายคนในตอนนี้ยังเข้าใจกันผิดๆว่าต้องทำบุญด้วยทรัพย์สินเงินทองเยอะๆจึงจะได้บุญมากนั้น ซึ่งในเรื่องนี้ไม่ตรงกับความจริงเลยแม้แต่น้อย ในการทำบุญด้วยทรัพย์สินนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญว่าจะได้บุญมากตามค่าของเงิน เพราะบางครั้งการทำบุญเป็นเงินล้านบาท อาจจะได้บุญน้อยกว่าทำบาทเดียวเสียด้วยซ้ำ ดังนั้นในเรื่องของมูลค่าของทรัพย์ที่ทำบุญนั้น ในบางครั้งเราไม่สามารถจะวัดถึงผลของอานิสงส์ได้เลย การทำทานให้ได้บุญมากนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสว่า มีองค์ประกอบ3ประการคือ 1. วัตถุบริสุทธิ์คือสิ่งของที่ให้ทานนั้นได้มาด้วยความสุจริตถูกต้อง 2. เจตนาบริสุทธิ์คือมีจิตตั้งมั่นเลื่อมใสศรัทธาที่จะทำอย่างแท้จริงไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆและ 3. บุคคลบริสุทธิ์ คือผู้รับเป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์มีคุณธรรมสูง ยิ่งมีคุณธรรมสูงมากเท่าใด บุญก็ยิ่งมากไปตามส่วน ผู้ที่ให้ทานด้วยทรัพย์แม้เป็นจำนวนน้อยแต่มีความตั้งใจ มีความเลื่อมใสศรัทธา เต็มเปี่ยมและได้ให้ทานกับคนที่มีเนื้อนาบุญสูง ก็อาจได้บุญมากกว่าผู้ที่ทำบุญด้วยทรัพย์มาก แต่มีความเลื่อมใสศรัทธาน้อย และถ้าให้กับคนที่มีเนื้อนาบุญต่ำยิ่งน้อยกว่าเป็นร้อยๆเท่าก็ได้ เรามีธรรมะดีๆมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังให้ได้รับฟังกัน คือเรื่องทานตัดชีวิต ที่เมืองจีนเขาได้มีการเรี่ยไร เพื่อนำไปหล่อพระพุทธรูปองค์ใหญ่ พระท่านก็ไปประกาศเรี่ยไร ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มีอาชีพกวาดถนน โดยศรัทธาอยากจะถวายเงินเพื่อเป็นกุศล ทั้งเนื้อทั้งตัว มีเงินอยู่อีแปะเดียว ตัดสินใจ ถวายร่วมด้วย พระที่เรี่ยไรอยู่ในอารมณ์ใดก็ไม่รู้ เห็นว่าหนึ่งอีแปะมันน้อยเหลือเกินก็เลยโยนคืนให้ ใครจะเอาไปทำอะไรก็เอาไป จ่ายแค่นี้พระองค์ใหญ่ท่านหลายวา หญิงคนนั้นก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ก็เลยเก็บเงินอีแปะนั้นไว้ เมื่อพระท่านเรียไรได้ทองแดงทองเหลืองเป็นจำนวนมากพอที่พอจะหล่อพระ ก็นำไปหล่อพระ แล้วก็ปรากฏว่าหล่อไม่ติด ครั้งแรกเมื่อทุบเบ้าออกมา เนื้อทองแล่นไปทั่ว ต้องเริ่มต้นทำแบบใหม่ ครั้งที่สองก็เป็นแบบนั้นอีก และครั้งที่สามก็ยังเป็นแบบนั้นอีก หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านประสบการณ์สูงจึงเรียกพวกพระลูกวัด และบรรดากรรมการวัดทั้งหมดมาสอบถามว่า ในช่วงที่ออกไปเรียรัยขอทองแดงทองเหลืองจากชาวบ้านนั้น มีเหตุอะไรผิดปกติบ้างหรือเปล่า ท่านไล่สอบถามพระไปทีละสาย จนไปเจอพระสายนี้ บอกว่ามีหญิงคนหนึ่งที่เขากวาดถนนอยู่ เขาได้บริจาคมาหนึ่งอีแปะ เห็นว่ามันน้อยไป เลยโยนคืนไปให้ ปรากฏว่าหลวงพ่อเจ้าอาวาส พาพระทั้งวัดไปขอขมาแล้วขอเหรียญอีแปะนั้นคืน เมื่อได้อีแปะ นั้นแล้วก็เอาไปใส่ในการหล่อพระ ทุบออกมาปรากฏว่าเป็นองค์พระบริสุทธิ์สมบูรณ์ทุกประการ และที่อัศจรรย์ที่สุดก็คือ อีแปะเหรียญนั้นไม่ละลายแต่ไปติดอยู่ตรงหน้าอกพระ ตรงหัวใจพอดี หลวงพ่อเจ้าอาวาสจึงขอรายละเอียด ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นเขามีอาชีพกวาดถนนเงินเดือนแทบจะไม่พอยาไส้ อีแปะเหรียญนั้นเขาสามารถซื้อข้าวต้มปลาได้ถ้วยเดียวและเป็นอาหารประจำวันของเขา มันเป็นทานตัดชีวิตเลย เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าแค่บาทเดียวมากพอที่จะทำพระปาราชิกได้เลย เก็บตกปันแถวอนุสาวรีย์โดยพระครูวิลาศการชนะธรรมหรือพระอาจารย์เล็กวัดท่าขนุน และอีกเรื่องราวหนึ่งเป็นเรื่องราวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เป็นการตอบปัญหาธรรมระหว่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำกับลูกศิษย์ บาทเดียวก็ทำบุญได้ให้อานิสงส์มาก ผู้ถาม ลูกเป็นคนยากจนมีเงินน้อย อยากจะได้อานิสงส์มากๆจะทำบุญอย่างไรดีคะ หลวงพ่อ คืออานิสงส์จริงๆต้องทำบุญให้มากที่สุดเท่าที่จะพึงทำได้ สมมุติว่าเรามีเงินอยู่10 บาท จะไปมาที่นี่เสียค่ารถ6 บาทกินก๋วยเตี๋ยว3 บาทได้ครึ่งชามแล้ว หมดไป9 บาท เหลือ1 บาท ให้เขียนที่หน้าซองเลยว่า เงินนี้ถวายสังฆทานวิหารทานและธรรมทาน อันนี้อานิสงส์มากเหลือเกิน จำนวนเงินเขาไม่จำกัด เขาจำกัดกำลังใจ ถ้ากำลังใจมุ่งด้านดีนะ การทำบุญมากๆคำว่าทำมากหมายความว่าทำบ่อยๆแต่คำว่าบ่อยไม่ต้องทำทุกวันก็ได้นะ คำว่ามากหมายความว่า ทำเต็มกำลังที่พึงทำ ไม่ใช่ขนเงินมามาก เวลาทำบุญต้องดูก่อนว่า ค่าใช้จ่ายเรามีความจำเป็นเพียงไร ไอ้เงินที่มีความจำเป็นอย่านำมาทำบุญ มันจะเดือดร้อนภายหลัง และให้เหลือส่วนนั้นไว้บ้าง แล้วแบ่งทำบุญพอสมควร และประการที่สอง การทำบุญถ้าใช้วัตถุมากแต่กำลังใจน้อยก็มีอานิสงส์น้อย ถ้าหากใช้วัตถุน้อย กำลังใจมีมากก็มีอานิสงส์มาก อย่างถวายสังฆทานที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทนำมานี่ ลงทุนไม่มากแต่อานิสงส์มหาศาล ความจริงถ้าจะพูดถึงอานิสงส์กันจริงๆแล้วก็ รู้สึกว่าจะมากกว่าจัดงานที่บ้านหรือที่วัดตั้งเยอะแยะ ทั้งนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าถวายสังฆทานเราทำกันแบบเงียบๆไม่มีกังวล การบำเพ็ญกุศลแต่ละครั้ง ถ้ามีกังวลมาก อานิสงส์มันก็จะน้อย เพราะว่าจิตที่เราเข้าสู่กุศล มันห่วงงานอื่นมากกว่า ไม่ตั้งจิตโดยเฉพาะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การถวายสังฆทานในหมู่ตั้งแต่4 รูปขึ้นไป ตามพระวินัยท่านเรียกว่าคณะสงฆ์ ถ้าต่ำกว่านั้นเป็นคณะบุคคล ถ้าบุคคลเดียวเป็นปาฏิบุคลิกทาน ทานโดยเฉพาะ ทีนี้การถวายสังฆทานแก่พระสงฆ์เป็นหมู่นี้ มีอานิสงส์มาก เรื่องนี้ก็มีตัวอย่าง คนที่มีทรัพย์น้อยทรัพย์มาก อย่างท่านอินทกเทพบุตร กับอังกุระเทพบุตรไงล่ะ ท่านอังกุระเทพบุตรทำบุญนอกเขตพระพุทธศาสนา เวลานั้นพระพุทธศาสนาไม่มี ตั้งโรงทาน 80 โรง ให้ทานถึง 20,000 ปี เลี้ยงคนกำพร้า คนตกยาก คนเดินทาง พอตายจากความเป็นคน ก็ได้ไปเกิด เป็นเทวดาบนสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์เป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุด เพราะเขตของบุญเล็กไป คนไร้ศีลไร้ธรรม ใช่ไหม ตรงกันข้าม ท่านอินทกะเทพบุตร เกิดเป็นคนจน พ่อตาย ตัดฟืนเลี้ยงแม่ ก็ไม่ได้ตัดขายมากมาย เอาแค่วันๆพอกินพอใช้ไปวันๆ วันหนึ่ง พระสงฆ์เดินผ่านไปที่นั้น ท่านมีโอกาสได้ถวายทาน ในฐานะไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อน คนจนจะมีอะไรมาก เพียงแค่ครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้น อาศัยคุณความกตัญญูรู้คุณอย่างหนึ่ง แล้วก็ถวายสังฆทานหนึ่ง สองอย่างด้วยกัน ตายแล้วไปเป็นเทวดาที่มีบุญมากที่สุดในดาวดึงส์นอกจากพระอินทร์แล้วไม่มีใครโตกว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง และนี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มา ข้อมูลดีๆ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ไว้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงดลบันดาล ให้บุญกุศลที่ท่านทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข มีโชค มีลาภ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ